สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวงานติดตั้งไฟ Ambient Light ในรถ Camry นะครับ โอเค เราลองมาดูกันนะครับ ในตำแหน่งของ Camry จะได้ตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่งเลยตัวคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลาง Camry จะโค้งนะครับ มันก็เลยต้องได้จุดจบประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ดูที่แผงประตูครับ แผงประตูฝั่งซ้ายครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัว อ่า สองมือเปิดประตูด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ข้างหลังครับ ข้างหลังของ Camry ประตูข้างหลังค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็คือสุดนี้เลยครับ โอเคครับ โอเค ทีนี้มาดูในเรื่องของการเปลี่ยนสีไฟนะครับ ตัว Ambient Light ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีไฟผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ นี่ผมสามารถกดทัชสกรีนเปลี่ยนสีไฟตามเราต้องการได้เลย สีน้ำเงิน สีขาว สีอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นโหมดแฟลชก็ได้ครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นโหมด Seven Color แบบค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับ มันก็จะรันสีไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องตั้งสีเลยนะครับ รันสีให้เราเองเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้ผมทำคลิปรถรุ่นต่อๆไปนะครับ พี่ๆสนใจรถรุ่นไหน ฝากคอมเมนต์บอกผมได้เลย เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ครับ สวัสดีครับ